สวัสดีครับ ร้านบะหมี่เจ๊หัวครับผมสาขาเชียงใหม่ครับผม ปัจจุบันมี3สาขาแล้วครับผม สาขาแรกนะฮะต้นกำเนิดของร้านบะหมี่เจ๊หัวจะอยู่หมู่บ้านบ้านยางครับผมตำบลแม่งอนอำเภอฝางครับ แล้วก็สาขาที่2จะอยู่ในตัวอำเภอฝางเลยฮะติดกับ โลตัสฝางครับผม แล้วก็ตอนนี้เพิ่มสาขามาที่ เชียงใหม่ครับผมถนนช้างคานครับผมหลักๆเมนูครับผมจะมีบะหมี่ครับผมบะหมี่แห้งยูนานจะเป็น signature ของทางร้านนะฮะแล้วก็ตอนนี้จะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือลูกค้าจะติด เกี่ยวกับบะหมี่หม่าล่าหมูกับหม่าล่าเนื้อแล้วก็เกี๊ยวซ่าครับผม แล้วก็จะมีพวกซาลาเปาทอดหมั่นโถทอดครับผม ผักกาดดองลูกค้าจะติดมากครับผมเป็นสูตรของทางร้านนะฮะจะรสไม่จัดเกินไป
เริ่มที่ฝางพี่ที่ฝางผมไปอยู่ที่ฝางมาก่อนครับก็เลยไปลองชิมดู ก็ชอบกินบะหมี่อยู่แล้วครับก็เลยได้ลองแวะไปชิมดู เมนูจะเป็นตอนนี้ที่ไปกินก็คือแบบบะหมี่ต้มยำ
อยู่ที่ฝางค่ะ
แล้วก็ตามมาทานที่เชียงใหม่
ใช่ค่ะ วันนี้ได้มาแก้บนที่พระธาตุดอยคำก็เลยตามมากินที่นี่ รู้ว่าที่นี่ มีอีกสาขา ก็เลยได้มากิน
เมนูที่ชอบ
เมนูที่ชอบบะหมี่ขาหมู โดยเฉพาะผักกาดดอง
ต่างก็คือเริ่มมาจากพ่อแม่ด้วยแล้วก็ มียายคนหนึ่งอะฮะก็คือเขาเอ็นดูที่บ้านเพราะว่าที่บ้านพี่น้องเยอะครับผมเลยเขาเลยสอนสูตรให้ครับผมแล้วก็มาถึงตอนนี้ทางที่บ้านก็ปรับปรุงสูตรต่างๆคิดค้นสูตรต่างๆขึ้นมาครับทำเองครับผมที่ร้านจะทำเอง เกือบทุกอย่างครับผมอย่างบะหมี่ครับผมแล้วก็เกี๊ยวซ่าซาลาเปาพวกนี้ฮะเราจะทำเองกันหมดเลยฮะแม้กระทั่งไส้เกี๊ยวซ่าไส้ซาลาเปาพวกนี้ครับผมทำเองหมดเลยฮะครับจะเป็นแนวทำเองกันทั้งนั้นฮะ สาขาแรกที่บ้านยางก็คือเริ่มขายตั้งแต่ปี 1992 นะฮะครับผมจนมาถึงตอนนี้นะฮะ20 กว่าปีแล้วครับผม